บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา แล้วเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอกล่าวอ้างพระสัญญาของพระองค์ ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลัง ให้แก่ผู้ที่เหน็ดเหนื่อย อ่อนล้าอ่อนแรง ผู้ที่มีปัญหาและแบกภาระหนัก ขอพระองค์เป็นที่พึ่งพิงให้แก่พวกเขาในวันที่อ่อนแอ เมื่อพวกเขาเข้ามาหาพระองค์ เขาจะได้พบกับการพักสงบอย่างแท้จริง เขาจะได้พบกับพระคุณและความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าชูใจเขาขึ้นด้วยมือขวาอันมีชัยของพระองค์ ให้เขามีเรี่ยวแรงมีกำลังที่มาจากภายใน ซึ่งเป็นกำลังที่สดใหม่ในแต่ละวัน ให้เขามีความสดชื่น มีความเบิกบาน และมีสันติสุขของพระเจ้าที่ครอบครองใจของเขา เพื่อที่เขาจะสามารถเดินหน้าและใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมั่นคง เต็มเปี่ยมไปด้วยสันติสุข และเต็มล้นไปด้วยกำลังที่พระองค์เป็นผู้ประทานให้ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน